เขารู้แล้ว ส่วนใหญ่จะเป็นพวกผู้นำจะรู้ว่าแนวไหน มันจะได้ ไอ้ตรงนี้ก็เกิดการเรียนรู้ขึ้น
ที่น่านต้องทำอะไรตาม
อยู่ แล้วก็ถามเขาตรงๆแล้วว่าใครอ่ะเป็นผู้ว่าจ้างเขาบอกว่าเนี่ยแหละนายชาลีอยู่สายญาตินี่แหละ
แล้วนายกก็เป็นคนเอาก้าไม้ตามหลังมาสปก
ใช่เขียง
ครับ
หน้าฝนด้วย ได้ได้ฝนด้วยสองสามหานี่
ลงไปถ่ายรูปเปิดดิ
แนวคู่ไปเนี่ยระยะมันเขาอย่างเงี้ยฮะทำคู่ไป ครับ
มีเสาเหลืองๆแถวนี้
ครับ เป็นแนวรังวัดกับไฟฟ้า
นู่นแนวรังวัดอยู่นู่น
ครับ
นู่นครับ
ย้ายไปครับ
หลังสามเก้า
ทำไปการนะครับ หนึ่งสองสาม
ขอภาพชี้
จาก นายกอบตครับ
ถ่ายเลยชี้
พอเจ้าหน้าที่มาก็ดับเครื่องเดินมาหาเนาะ
ครับ
โอเค แล้วตอนนี้จะเอารถออกไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวฝนตก
ครับ
ป่าเลยเนี่ย
นี่ของนี่ของผม
อยู่ทางชัน
เนี่ยที่เดียวกัน อันนี้เป็นหลัก
ต้องมาตรวจ
ขอดูหน่อยนะคะ
อันนี้ดูประกอบ
เสมียนอยู่ตรงนี้
ครับ
ใช่
ให้มาลงชื่อลงทะเบียน
ก็ประสานอบจ
อ่า แล้วจากนั้นก็มาเดินสำรวจกัน ให้เจ้าของที่มายืนมายำชี้
ผมก็มา
ว่าของใครขอบเขตถึงไหน
ผมก็มาแล้ว
อ่ะอันนี้คือหลักเกณฑ์ตอนแรก
ครับ
พอเขาได้อย่างนี้ไปเสร็จเขาก็ไปขึ้นรูปแปลงว่าของใครเป็นยังไง
ครับใช่